30 ปีนี้เป็น 30 ปีแห่งความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสรับใช้ ประชาชน หน่อยได้พบกับความท้าทาย ยากลำบากทางการเมือง แต่ไม่ท้อไม่ถอย ไม่เหนื่อย ไม่หยุดแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน เพราะหน่อยสำนึกดีค่ะว่าทุกข์ของพี่น้องประชาชนก็คือทุกข์ของหน่อย ตั้งแต่วันแรกที่สุดารัตน์เป็นสสก็ต้องต่อต้านกับเผด็จการสุดารัตน์คนนี้จะไม่เปลี่ยนแปลง ขอสัญญาว่าจะไม่เป็นที่เหยียบยืนของอำนาจนิยมเผด็จการอย่างเด็ดขาดค่ะ เราไม่เคยเห็นยุคไหนสมัยไหน ที่ประเทศไทยจะตกต่ำขนาดนี้ หน่อยขอประกาศภารกิจสุดท้าย หน่อยได้เคยสัญญากับสามีและลูกว่า เมื่อทำงานการเมืองครบ 30 ปี หน่อยจะหยุด วันนี้หน่อยต้องขอครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องประชาชนยังยากลำบากมาก หน่อยได้รับความทุกข์ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศไว้บนบ่า พี่น้องมากอดร้องไห้ เหมือนกับว่า ชีวิตเขาไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้แล้ว หน่อยสัญญาค่ะ ว่าหน่อยจะจับมือกับพี่น้องอย่างมั่นคง ไม่ทอดทิ้งพี่น้อง และจะทำให้พี่น้องทุกคนหายจนหมดหนี้และมีรายได้อย่างยั่งยืนให้ได้ค่ะ หน่อยจะสร้างพรรคไทยสร้างไทย ร่วมกันกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ร่วมกับพี่น้องทุกคนให้เป็นสถาบันทางการเมือง ที่ประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของค่ะ มาร่วมกันสร้างประเทศไทยที่ดีที่สุด เพื่อส่งมอบให้กับลูกหลานของเราค่ะ ให้โอกาสสุดารัตน์และไทยสร้างไทย ไปทวงคืนเงินในกระเป๋าที่ถูกปล้นไป ทวงคืนความสุขและทวงคืนประชาธิปไตยของเรากลับคืนมาค่ะ